มื้อนี้เขาจะมาเว้าถึงประเด็นของน้องต้าสาธุแสงทองฟินแลนด์นะครับผมมาดูว่าน้องต้านี่สิไปอยู่กับฝั่งใด
ค่ะ อ่าแมน
อ่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นน้องต้าเหมือนจะไปอยู่กับโตเกียวมิวสิกแล้วก็เห็น
ใช่
ปล่อยเพลงลงในช่องของโตเกียวมิวสิกเป็นบอลแล้วทีนี้มือตอนเนี้ยนะครับผมเพิ่นได้แยกกันแล้ว
ใช่ แมน
ใช่ไหม
ใช่ แยกวงแยกทางแยกทางเอาสาวเนาะ
แยกกันแล้วอ่ะโตเกียวมิวสิกคือโตเกียวมิวสิกเออเพิ่นได้แยกทางกันแล้วโตเกียวมิวสิกคือโตเกียวมิวสิกแสงทองฟินแลนด์ก็คือแสงทองฟินแลนด์ที่นี่ศิลปินหลายๆคนก็แสดงจุดยืนชัดเจนแล้วนะครับอย่างของคุณครูชินจังสิเพิ่นก็ได้เซ็นสัญญากับทางโตเกียวมิวสิกอ่าเพิ่นก็เลยได้ไปอยู่กับโตเกียวมิวสิกแล้วถ้าวันไหนมีเจ้าภาพสนใจ
ค่ะ ใช่ โตเกียวมิวสิก อ่ะ
อยากจะให้อย่างครูชินจัง อย่างน้องซีแกรมมาขึ้นกับแสงทองฟินแลนด์ก็สามารถระบุเป็นลายลักษณ์อักษรจ้างได้ระบุได้ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มใช่ไหม
ติดต่ออ่า จ้าง ใช่ใช่
เขาก็จะมาขึ้นได้อ่าที่นี่
ใช่
แล้วที่นี่นะครับผมหลายๆคนตอนนี้กับพุ่งเป้าไปที่น้องต้า
น้องน้องต้าสาธุ
อืมกับพุ่งเป้าไปที่น้องต้าว่า ยังไงสรุปทิศทางของน้องต้าคือทางไหน
อืม
จะได้ไปอยู่วงไหนกันแน่ไปอยู่ไซกันแน่สิอยู่แสงทองหรือว่าสิไปอยู่พุ่น
ใช่ อ่า หรืออยู่ ใช่ แล้วแล้วล่าสุดแม่แพรวก็ได้ทำเพลงเพลงนี้ไงให้น้องต้าผู้บ่าวเมียเขา
อืม ครับ อ่าเราสิไปปล่อยในช่องใด
แมน
อ่าเพื่อสิไปปล่อยในช่องใด
อ่ะ
นี่ล่ะแล้วก็ได้ไปยินแม่แพ้วเนาะเพิ่นไปนั่งคุยกับน้องต้าก็อธิบายต่างๆ
แม่แพรว แมน
อืมอธิบายให้ฟังว่า
ไปนั่งอืม
เพลง เพลงเพิ่นเพลงใหม่สิไปปล่อยในช่องใดแล้วก็
แม นลักกะ
น้องต้าสาธุนี่สิอยู่หม่องใดกันแน่
ใช่
อ่า จุดยืนคือที่ไหน
อ่ะ
อ่าจะพาไปฟังคลิปกันนะครับผม
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็อยู่กับน้องต้าสาธุนะคะแล้วก็แม่แพรวนะคะ
สวัสดี
วันนี้เราก็จะมาเว้าในเรื่องของเพลงของน้องต้า ซึ่งซึ่งที่ผ่านมาอ่าน้องต้าก็คือตัดสินใจไปว่าอยู่โตเกียวมิวสิก
ครับ
แต่คือตอนนี้อ่าเรื่องเพลงเรื่องหยังของน้องต้าก็คืออยู่ในความดูแลของของแม่แพรวแต่ว่าต้ายังบ่ได้เซ็นอ่าโตเกียวมิวสิกมิวสิกเป็นลายลักษณ์อักษร วันนี้แม่แพรวก็เลยโทรคุยกับพ่อบิ๊ก อ่าโทรคุยกับพ่อบิ๊กเคลียร์เรื่องน้องต้าว่าจะเอายังไง เพราะว่าต้ายังไม่ได้เซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรสอนกับโตเกียวมิวสิกเพราะฉะนั้นก็เลยว่าอ่ะก็ไหนๆคือคือต้าก็อยู่ในความดูแลของแม่แพรวอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่า เป็นการยุติ อ่า ยุติต้ายุติบทบาทในในการเป็นโตเกียวมิวสิกอ่า ตอนนี้คือต้าบ่ได้เป็นโตเกียวมิวสิกแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้ต้าคืออยู่แพรวพราวแสงทอง หรือว่าถ้าถ้าถ้าเฮ็ดเพลงไปก็จะจะลงช่อง พี พี Music Official นะคะ เป็นช่อง พี พี Music Official อ่า ก็รอติดตามผลงานเพลง
ผู้บ่าวเมียเขาครับ
อืม <laughs> ก็ได้ยินอันแพรวพราวโพสต์ไปล่าสุดมีคนแอดหาบักหลายเลย
หลายเลยครับ
ชื่อเพลงมันมันหมายความว่าจะไหนผู้ลางคนบอกว่า ผู้บ่าวเมียเขานี่คือหยังคือผู้บ่าวเมียเขานี่ ผู้ผู้บ่าวนั่นเป็นเมียเขาติหรือจังใดนะคือคือความหมายเนี่ยมันก็ฟังได้
ครับ
สองอย่างผู้บ่าวเมียเขา เอ้าผู้บ่าวกูไปเป็นเมียเขาติจังสินะ มันมีความหมายจังไดในเนื้อเพลง
ครับ
เออ
แต่ว่าก็บ่แม่นจั่งซั้นเนาะบ่แม่นบ่แม่นว่าผู้บ่าวนี่ไปเป็นเมียเขา ความหมายหมายถึงว่า
แมน
ผู้ชายคนหนึ่งนี่ ผู้ชายคนหนึ่งนี่ ไปมักผู้สาวนี่ ไปมักผู้สาวนี่ โดยที่เจ้าของบ่ฮู้ว่าเป็นเมียเขา อันนี้คือความหมายของเพลง
อืม ความหมายของเพลง
เออ ความหมายของเพลงคือไปมักผู้สาวผู้หนึ่ง อ่าบ่ฮู้ว่าเป็นเมียเขา สุดท้ายแล้วเหมือนเขามาบอกว่าเป็นเมียก็เลยอารัมภบทในใจว่ามักผู้ใดก็เป็นแต่เมียเขาอย่างประมาณนี้นะเฮ็ดใจใหญ่ๆไว้เด้อยามเขากลับไปหาแฟนเก่าเขายามเขากลับไปหาตัวจริงของเขา
อืม อืม
ก็คือเราเป็นแบบเราแค่ตัวสำรองโดยที่เราไม่รู้อย่างประมาณนี้นะความหมายครับ
อืม เข้าในสถานการณ์วะนี่
สถานการณ์ครับอย่าเฝ้าด่าผมเลยพี่น้องครับ
เออ ที่ที่จริงเพลงนี้บ่ได้แต่งมาเพื่อสถานการณ์หรือว่าอย่างไรแต่ว่าเพลงนี้แต่งไปโดนแล้วอาจารย์อาจารย์ยุ้ยมนัสศักดิ์นะคะเป็นผู้ประพันธ์ผลงานเพลงนี้นะคะอาจารย์
ครับ อาจารย์ภาคินครับ
อาจารย์ภาคินค่ะ
หรือชื่อเล่นเพิ่นอาจารย์ดอลลาร์นะครับอาจารย์ดอลลาร์ผู้ที่ทำดนตรีเบื้องหลังเพลงดังนะเรียบเรียงหลากหลายผลงานเพลงนะครับ
อืม เรียบเรียง ค่ะ
ครับ
ผลงานเพลงที่โด่งดังอาทิเช่นอะไรบ้างต้า
อาทิเช่นเพลงอ่าหลักๆเลยที่เฮ็ดให้คนหูจักอาจารย์เพิ่นนะครับอ่าชอบแบบนี้ของอ่าน้ำเตย
อืมชอบแบบเนี้ย
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้แล้วก็หลังๆมาหลากหลายผลงานเพลงของอ่าค่ายวีหกเนาะค่ายวีหกไม่ได้อยากเป็นเสือก็ไม่ได้อยากล่าเหยื่อ
อ่า อ่า
เออแล้วก็ผลงานเพลงอ่า
โอเค
กัลยา
ของอันมอสกาฬสินธุ์มีกาลยาพร้อมกาลยาที่เตยร้องเนี่ยก็นี่ทำนะครับอ่าหลากหลายเพลงบ่ว่าจะเป็นเพลงสุดแขน
อ่าอ่าอ่า
ครับ
อ่าขี้เมานิสัยแย่ที่ห้องโคเบอร์ไปก่อนหน้านี้
เออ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 
สู้ได้แต่เรากับอาจารย์ดนตรีอันนี้ครับเป็นคนเฮ็ดอาจารย์ดอลลาร์เป็นคนทำ
อืม
แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ ล่าสุดเลยที่เพิ่งปล่อยไปนะครับของอ่าพี่อ่าต้นสะเดามันบอกเฮ้ยพี่ต้นสะเดา
ครับเออเอออันนั้นไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ครับแค่แค่
อ๋อ
ช่วยในเรื่องของเสียง
เออช่วยในเรื่องของเสียง
อื
เส้นเสียงเส้น
นะครับมาอัด
มอ่า
เสียงครับ
เสียงนะครับ
อ่า
มาอัดเสียงอยู่นี่
อ่า
นะครับเพลง
edit เสียงครับ
edit เสียงให้นะครับ
อย่าง
ครับ
เอ่อการทำงานในช่วงนี้นะครับเพลงเป็นอ่าเป็นยังบุญนะครับก็ล่าสุดนะครับ
ครับ ครับ
edit เสียงให้นะครับ แล้วก็ล่าสุดหนึ่งผลงานเพลงผมที่ อ่าจะปล่อยนะครับผู้บ่าวเมียเขาจะได้ก็ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
อืม ว่าเมียเขา
เอออย่าเฝ้าให้เฝ้าด่าผมหลายถอผมก็ตั้งใจเฮ็ดงานนะครับเนาะ
ให้เพิ่นถ่ายโลดเนี่ยสิด
สุด เออั
ง
จังสิดังบ่แม่
เออ
สุดท้ายแล้วก็เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเมียคือเก่าเนาะแม่เนาะ
อืม
ครับ
ยังยิ้มยังหัวเราะได้นะคะคนต้นเรื่องมาตี
ครับ อืม
กูล่าสุดกูโพสต์ไปก็ถึงด่าอีก
ถูกด่า
ความหมายคือ อ่าเขาบอกว่าเราคือต้นเรื่องแล้วเรายังยิ้มยังหัวเราะได้
ครับ
เอาถ้าเราไม่ยิ้มไม่หัวเราะแล้วคนรอบข้างเราจะมีพลังในการทำงานได้ยังไงแม่นบ่คือจังตากับว่าสู้ๆเด้อแม่ เอากูบ่สู้แล้วสู้สิอยู่ยังไงเออคันกูบ่สู้แล้วกูสิพาอันสู้ๆได้จังใดความหมาย โพสต์อีหยังก็ด่ามาเว้าอีหยังก็ด่ามาเว้าหยังบ่ได้สิได้นั่งเต็งหีอยู่ซื่อบ่ได้เฮ็ดหยัง
อือ
อืม
โอ้ยเนาะ
อืมไปว่าไป
เต็มหน้าข้อยติ
ตามนั่นล่ะพี่น้องค่ะ
อืม
ก็ต้องไปอันอันนั้นอันนี้ดอกทุกคนต้องต้องทำมาหากิน แต่ว่าเรื่องนี้คุยกับพ่อบิ๊กแล้วเรียบร้อยว่า ในเรื่องของต้าเนี่ยเอายังไงอ่าก็คือตามนั้นเราก็ดูแลน้องต้าต่อไป แล้วก็ทำเพลงต่อไป
ครับ
ซึ่งเพลงนี้ก็คือเราก็ที่จริงมันก็แต่งมานานแล้วแหละแต่เพลงมันเพิ่งเสร็จดนตรีเพิ่งเสร็จแล้วเราเพิ่งมาใส่เสียงในวันนี้ เออเอพีซีเรียนยังไรมันก็แค่เพลงเพลงหนึ่งที่อยากจะสื่อออกไปให้พี่น้องได้ได้รับชมรับฟังแต่สำหรับคนที่เสพแล้ว มันจะ feedback กลับมายังไง มันก็แล้วแต่ว่าคุณจะคิดยังไง อ่า เพราะว่าจังได๋เฮาได้นำเสนอแล้วเฮาเฮาได้ตั้งใจแล้วว่าเพลงนี้มันจะออกมาแบบนี้
อืม
อ่า แต่เมื่อปล่อยเพลงออกไปแล้ว เอ็ม วี ออกไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามันมี feedback อะไรกับเรายังไงเราก็ต้องยอมรับ ปล่อยออกไปแล้วคนอาจสิด่าเขาหลายกว่าเก่าก็ได้ อันนี้เขาก็ต้องยอมรับ อืม เพราะว่าเพลงมันก็คือเข้ากับสถานการณ์จริงๆนะคะ โอเคนะคะทุกคน
ขอบคุณครับ
ต้า พีพี Music Official นะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ
อ่าต่อไปเป็นพี พี Music แล้วนะคะ
อืม
โอเค แจ้งให้ เอฟ ซี ได้รับทราบกันนะคะ ผู้บ่าวเมียเขาเร็วๆนี้ได้ฟังค่ะถ้า เอ็ม วี วันที่สี่จ้า
ครับ
อ้าวนี่แหละพี่น้องครับเข้ากันได้ฮู้กันแล้วเนาะว่า
น้องต้าอยู่
น้องต้าสาธุไปอยู่กับ
แสงทองฟินแลนด์ค่ะเพราะว่า
แสงทองฟินแลนด์ก็ได้ยุติบทบาทการเป็นศิลปินของทางโตเกียวมิวสิกแล้ว
ใช่ เพราะว่ายังไม่เซ็นสัญญาไงตอนแรกเออ
อ่าเพราะยังไม่ได้เซ็น คือยังไม่ได้เซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรแต่
ใช่ใช่พูด
เราเห็นน้องต้าไปปล่อยเพลงนู่นนี่นั่นกันไว้ไง
อ่าอ่าอ่า ใช่
อืม
เพราะว่าทางทางนู้นน่ะตอนแรกๆพ่อบิ๊กกับแม่แพรวอยู่ด้วยกันใช่ไหมแล้วทีนี้เขาจะแยกอ่าเพลงเนี้ยมาอยู่โตเกียวมิวสิกไงตอนแรกก็ว่าจะเอาน้องตาไปอยู่
อืม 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 อืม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  โตเกียวมิวสิก
อยู่ในโตเกียวอ่าแล้วทีนี้พอเกิดมีมีปัญหากันเนาะประเด็นมีปัญหากันก็เลยแยกแล้วน้องต้าเนี่ยอยู่ในวงใหญ่อยู่แล้วไปงานด้วยกันทุกวันอยู่แล้วไงอ่าแล้วทีนี้ก็เลยอ่าแฟนคลับสงสัยไงว่าน้องจะไปอยู่ไหนกันแน่ทีนี้แม่แพรก็บอกแล้วว่าน้องต้าจะมาอยู่แสงทองฟินแลนด์เนาะ
อืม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  อืม ครับผม
แล้วล่าสุดแม่แพรวก็อ่าทำเพลงนี่แหละผู้บ่าวเมียเขาไห้นี่แหละแล้วที่นี่เกิดดราม่าแน่นอนเพิ่นว่าเพราะว่าเขาจับตามองแม่แพรวไงว่าใกล้ชิดกับผู้ชายคนไหนตอนนี้ก็คือเป็นประเด็นหมด
อืม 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 อืม
น้องต้าเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่โดนที่มีประเด็นกับแม่แพรวนะตอนนี้ก็บอกว่ากินกับคนในวงน่ะแต่ก่อนน่ะเออแล้วน้อง
รอ อ๋อเขาก็พุ่งเป้ามา
พุ่งเป้าใช่พุ่งเป้าไปทางน้องต้าแล้วทีนี้พอเกิดเรื่องเสร็จอ้าวแม่แพรวมาเปิดตัวเพลงผู้บ่าวเมียเขา
อืม อืม อืม
แล้วแม่แพรวก็บอกไปแล้วเนาะว่าเพลงนี้คือเราเตรียมเราอะไรมาตั้งนานแล้วคือเรายังไม่มีเวลาจะทำใช่ไหมล่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยอ่ะเนี่ยตอนนี้ก็มีเวลาแล้วก็ใส่เพลงใส่อะไรแต่ว่าเพลงนี้เดือดแน่นอนดังแน่นอนค่ะพี่น้อง
อืมเพลงนี้ดังแน่นอนค่ะ
แมนเพราะว่ามันมีบวกดราม่าไป
อืม
อ่าที่แม่แพรวบอกว่าบ่ต้องย่านดอกบ่ต้องย่านทั่วโลกบ่ต้องย่านดราม่าแห้งดราม่าแห้งดังแล้วว่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดไงเออ
อืม อืม อืม
นั่นแหละ เนี่ย ที่แม่แพรวเว้านั่นแหละค่ะ พี่น้องอ่า
อ่าโอเคครับอ่ะ
อืม
นี่แหละเนาะนี่ก็คือเป็นข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมอ้าวเฮาก็ได้ฮู้พร้อมๆกันแล้วเนาะในประเด็นที่แฟนคลับ
ข่าวสาร ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ก็สงสัยเฮาเองก็สงสัยคือกัน
ใช่ ใช่ สงสัยแล้วเนาะ
อ่าและเฮาเองก็สงสัยคือกันแล้ว
เพราะว่าตอนแรกเปิดตัวว่าจะอยู่โตเกียวมิวสิก
แม่น
เอ้า ตอนนี้น้องต้าก็ยังอยู่แสงทองฟินแลนด์อยู่นี่อ่าแม่แพรวก็ได้มาชี้แจงแล้วค่ะ
อืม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 อ่ะ ครับผมแล้วก็ฝากเพลงใหม่ของน้องต้าน้ำเด้อครับพี่น้อง
อืม ค่ะ
ผู้บ่าวเมียเขาเอ๊ะคือว่าจังสั่นเนาะ
ผู้เบาเมียเขา อ่า น้องต้าได้อธิบายอยู่ดีก่อนหน้านั้น
อ่ะอธิบายว่าจั่งใด
ก่อนหน้านั้นไงในคลิปน่ะ
อ๋อบ่เออ
เออ ในคลิปน้องต้าก็อธิอธิบายให้ฟังหมดแล้วว่ามันความหมายมันเป็นยังไง
อืม
แม่แพรวก็บอกว่าคนเข้าใจแค่ว่า อ่ะผู้บ่าวเจ้าไปเป็นเมียเขา แต่ว่าโมแมนน้องต้าอธิบายให้ฟังในคลิปค่ะ
อ่า
ก่อนหน้านั้น
อ๋อโอเคครับผม
ฟัง ฟังให้จบค่ะ คันฟังคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบน่ะจะรู้เรื่องว่าความหมายของเพลงนี้มันคืออีหยังอ่า
อืม อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมสิไปย้อนฟังใหม่ซะนะโอเคครับเอามื้อนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าในประเด็นของน้องเพลงพิมรดา
เออ ค่ะ ใช่ค่ะ
แสงทองฟินแลนด์
ใช่ที่หลายคนสงสัยอยู่
ยังใส่ เพราะว่าปกติเขาก็เอิ่นแต่ว่าเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์
พิมพ์แสงทองฟินแลนด์ใช่
อ่ะอ่ะมาต่อคลิปหน้านะครับ
โอเค
ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ